สินค้าคือตัวนี้นะครับ อันนี้มีข้ออ่าแนะนำนิดนึง หลังจากได้ของมาแล้วเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ คุณเบล คุณเป็นไรคุณ
คือผมอยากจะบอกนะ ตอนนี้บุคลิกภาพผมดีขึ้นมาก
เฮ้ยโหหน้าตาจริงจัง
เออสำหรับการ
บอกมาเลยบอกมาเลย บอกมาเลย
นั่งตัวตรงนี่ยืนก็ตรง
อือหือ อ่ะฮะ
เดินก็ยังตรงด้วย
นอนล่ะ
นอนก็ตรงแต่ว่านอนแม่งเตือน <laughs>
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงกี้นะครับจากช่อง CTC Krubb ครับผมแล้วคุณคือ
ครับแล้วผมเบลครับ
โอเค วันนี้เราจะมารีวิวของกันแล้วก็ตัว item ที่ผมจะมารีวิวเนี้ยเขาเรียกว่าเครื่องพยุงหลัง
เฮ้ย มันจะแบบใหญ่เกะกะเทอะทะอะไรหรือเปล่า
ไม่เธอท้าเลยตัวนี้เนี่ยเล็กนิดเดียวและที่สำคัญเนี่ยมันเป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์เพื่อบุคลิกภาพของ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วของสุขภาพ
คุณเบลอ่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงด้วย
โอ้โห
เปิดเลยเปิดเลยผมเปิดเลยราคาไปโอเค
มัน มันดีมันดีตรงนี้แหละมันดีตรงนี้
นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูของกันนะครับ
มา
สินค้าคือตัวนี้นะครับ อันนี้มีข้ออ่าแนะนำนิดนึงหลังจากได้ของมาแล้วเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับนี่นะฮะ ควรเก็บให้ห่างมือลูกนิดนึง
สุดท้ายแล้วไม่ไม่ใช่เครื่องนี้
ค่ะ
อะไรก็ตามก็แล้วแต่ก็อย่าให้ไว้ใกล้มือลูก
ใช่นะฮะระวังนิดนึงนะฮะซึ่งสินค้าที่วันนี้เราจะมารีวิวกันก็คือตัวนี้
อืม
แล้วเรามาแกะดูข้างในกันว่าเขามีอะไรมาให้
อ๋อ
หลังจากแกะนะครับปึ๊บมาก็จะมีนี่เลยอุปกรณ์อุปกรณ์
อ๋อโอเคเอาเข้าจริงกับผมเห็นแล้วผมก็แกล้งทำเป็นไม่รู้อย่างนั้นนะมันเป็นเครื่องสำหรับสร้างบุคลิกภาพเครื่องนี้เวลาใช้แล้วอ่ะมันจะคือเราจะใส่หลังนะ
นะฮะ ครับผม
ถ้าหลังเราค่อมหลังเรางอหรืออะไรเงี้ยเครื่องนี้มันก็จะทำงานในการสั่นเหมือนเป็นการแจ้งเตือนว่าเฮ้ยตอนนี้หลังค่อมหลังงอนะไม่เท่แต่ถ้าแต่มันก็ไม่ได้มาช่วยให้ดัดลงดัดหลังดัดอะไรเราอย่างเงี้ยนี่มันก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้
ครับ ใช่ ใช่ อ่าฮะซึ่งสายเนี่ยสามารถเลื่อนได้อ่าได้ทุกวัยนะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับจริงๆแล้วบุคลิกภาพบุคลิกภาพเราดีไหมเนี่ยเราสามารถเอาตัวเนี้ยไปลองใช้ด้วยส่วนวิธีการใช้นะครับมันก็จะมีนี่เลยปุ่มเปิดปิดปุ่มเปิดปิดก็คือปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดค้างไว้
นะ อืม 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 ก็เปิดปิดนั่นแหละ
อ่าเปิดปิดธรรมดาปุ๊บพอเสร็จปุ๊บประมาณสักสามวิเนี่ยมันก็จะมีเสียงสั่น
แล้วเฮ้ยเฮ้ยเสียงสั่น สั่นสั่นดังนะสั่นดัง
จากนั้นเนี่ยขั้นตอนการทำงานของมันนะครับก็คือว่าถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ยมันตั้งตรงเนี่ยมันก็จะไม่สั่น
อืม
แต่ถ้ามีความรู้สึกมันเอียงนิดนึง อ่ามันก็จะสั่นพอมันตั้งตรงเนี่ยมันก็จะไม่สั่นนี่คือลักษณะการทำงานมันคงมีเซ็นเซอร์อะไรที่อยู่ข้างในนะครับ
เฮ้ย เออ แล้วถ้าแบบนอนเก้าสิบองศาเลยอะ
เก้าสิบองศาเลยโอ้โหสั่นยาวเลยคุณ
แสดงว่าคุณไม่สามารถใส่นอนได้ <laughs> ถึงหลังคุณจะตรงแค่ไหนคุณก็ใส่นอนไม่ได้
<laughs> ใช่ ใช่ ซึ่งตัวนี้ผมลองใช้มาแล้วเนี่ยผมว่ามันโอเคนะแต่มันก็จะมีข้อด้อยนิดนึงก็คือว่าอย่างที่คุณคุณเบลแจ้งก็คือว่ามันไม่สามารถใส่ตลอดเวลาได้
อืมอืมอืม อืม
อ่ะฮะซึ่งสเปคของมันตัวนี้เนี่ยมันจะมีแบตอยู่ข้างใน
อืม
แบตตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยมิลลิแอมแปร์การชาร์จของมันเนี่ยเราก็ชาร์จเหมือนอ่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปก็คือมันจะมีรูชาร์จอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยนี่ หัวชาร์จแบบเนี่ยชาร์จแบบคล้ายๆแบบพวกโทรศัพท์
ทั่วไป
Android
ใช่โทรศัพท์ Android ทั่วไป
หรือว่าเอ่อที่ไม่ใช่โทรศัพท์รุ่นใหม่ซึ่งรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันอาจจะเป็น Type C เนาะนะฮะ
อ่าฮะซึ่งการชาร์จตัวนี้เนี่ยพอชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลาชาร์จสั้นมากนะคุณ
อืม
ใช้อยู่ที่ประมาณแค่หนึ่งชั่วโมง
อ๋อชาร์จหนึ่งชั่วโมงในการเอ่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่และในสเปคเขาเขาเคลมว่าใช้ได้ถึงสิบห้าวันนะ
ถ้าใส่แล้วแล้วพยายามทำตัวให้ตรงเนี่ยนะยังไงก็แบบมันก็จะไม่สั่นมันก็จะไม่เตือนมันก็เออมันมันก็ไม่แปลกนะที่จะแบบว่าสิบห้าวันอะก็ถือว่าใช้ไฟน้อยเหมือนกันนะ
ครับ ใช่ ซึ่ง ตัวนี้ผมลองไปใช้ดูคือแบบว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก่อนที่รีวิวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งเวลาผมลองใช้แล้วเนี่ยมันจะใช้แบบมันจะสั่นตลอดเวลาจริงๆเต็มที่ได้แค่สองชั่วโมง
อืม อ๋อถ้าแบบว่าปล่อยให้มันสั่นตลอดเวลาเนี่ยเต็มที่ได้อยู่สองชั่วโมงเท่านั้น
อ่า ใช่ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าสองอาทิตย์เนี่ยเวลาคุณใส่จริงๆมันจะไม่สั่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเวลาเราใส่เดินอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเวลามันสั่นปื๊ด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 เนี่ยมันจะมีช่วงระยะที่มันไม่ได้สั่นเพราะฉะนั้นมันจะใช้ได้ถึงสิบห้าวันโดยประมาณนะแต่มันก็อาจจะไม่ถ้ามันสั่นเยอะเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้
Okay. อืมโดยประมาณ คือเอาจริงๆอ่ะจริงๆมันก็แค่ว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานของมัน
หรืออาจจะเลยก็ได้ อ่ะฮะ
ก็คือถ้าคุณปล่อยให้หลังค่อมหลังงอหลังไม่ตรงเนี่ย
ครับผม
มันก็มันสั่นบ่อยมันก็อาจจะแบบว่าเอ่ออายุการใช้งานมันก็สั้น
อ่ะฮะ ใช่
เพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮ้ยลองใช้แล้วอยู่ๆบุคลิกภาพคุณดีขึ้นคุณมันเตือนเสร็จคุณก็ทำหลังตรงหลังไม่งอมันก็จะสั่นน้อยลงพอสั่นน้อยลงเนี่ยอายุการใช้งานของแบตเตอรี่มันก็ยาวขึ้น
อ่ะฮะ อือฮึ ซึ่งตัวเนี้ยฟังก์ชันมันก็ไม่มีอะไรมากแต่ผมมาลองใช้ดูแล้วเฮ้ยมันใช้ได้จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้คุณออกไปใช้ข้างนอกดูแล้วเดี๋ยวผมจะอยากให้คุณบอก
อ่า
feeling ลองใช้ดูแล้วอะเป็นยังไง
ได้
นะฮะซึ่ง
ได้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 
เดี๋ยวผมพาคุณไปดูแบบที่กว้างๆเลยแดดเนี่ยลมโหเย็นสบายนะครับผม
อ่าถ้าใช้คำว่าแดดควรไม่ใช้ไม่ควรใช้คำว่าร่มนะ
<laughs> โอเคครับผมนะถ้างั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอ่าคุณเบลใช้แล้วจริงๆแล้วเป็นยังไงถ้างั้นเดี๋ยวไปพบกันที่สวนสาธารณะได้เลยนะครับไป ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะนะครับสวนวาลีพิรมกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาลองกันไอ้ตัวนี้ตัวนี้เราอยู่ข้างนอกละนะฮะส่วนวิธีใส่คุณเบล นี่ประมาณนี้นะครับโอ้โหเบล อย่าว่างูนี่นะ สุดสายเลย
คนหลังหลังฟั่ง
โอเคเอาละอันนั้นเราก็ใส่นี่แล้วก็กดอึ๊บ โอเคพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันเวลาคุณเดินแล้วคุณรู้สึกไงเวลามันสั่นหรือว่าเอ้ยอะไรอะ
อ่า คือเนี่ยตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณแบงค์
ตอนนี้เราอยู่สวนบึงมะขามเทศ แถวแถวอ่าไปรษณีย์มินเป็นไรคุณ
ลอง test ลอง test ลอง test
ลอง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสั่นไหม
สั่นสั่นเตือนเตือนเตือนอ่ะ
<laughs> โอเคแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้รู้สึกความรู้สึก
คือ คือตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเห็นตอนเนี้ยนะ
อ่ะฮะ
เนี่ยเดินนั่นแหละตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
ครับอ่ะฮะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหมมันเงียบไง
แต่พอแบบเอ้ยก็เอ้ย ดัง เตือนแบบสั่นสั่นหลังสะเทือนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูด้านข้างเราดูด้านข้างดูด้านข้างดูด้านข้าง
เนี่ยดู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  ไอ้คือแบบนี้
ด้านข้างด้านข้างด้านข้าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ด้านข้างเนี่ย
คือจะให้ให้เห็นว่าให้
ให้เห็นด้านข้างเออ
ให้เห็นว่ามันแบบเออเนี่ยเริ่มหลังงอเฮ้ยสั่น
ปึ๊บ นี่สั่นเลยไหม
เออสั่นเออต้องต้องต้องกลับมาแบบยืดให้มันตรงเนี้ย
อ่า ท่าที่ถูกต้องนี่เขาเรียกว่าอย่างนี้สะบักหลังตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยต้อง ต้องยืดตรงนี่สะบักหลังตรงเนี้ยนะถึงหลังเนี้ยประมาณสักสองนิ้วสองนิ้วกำลังสวยเออเห็นนะครับนี่ประมาณนี้คอคอคอต้องอึ๊บนี่ท่านี้
จะหนีกันมานิดนึง เออนี่ ฮึบ
อึ๊บ
แม่ไงเออคืออย่างเงี้ยถ้าเดินเดินเนี่ยบุคลิกภาพเราจะดี
ใช่ใช่
แต่พอไปเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยรู้สึกเมื่อยรู้สึกเออแบบคุ้นชิน
อ่ะฮะ
อ่ะ อย่างเงี้ย <laughs> เออเออเออเฮ้ยดังไปเรื่อยเหมือนกันนะ
ดังเลยนะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องเดิน เออคืออย่างที่บอกฮะคือมันเป็นเรื่องของการเสริมสร้างบุคลิกภาพนะ
ครับ
คือถ้ามันงอนิดนึงมันเอียงนิดนึง
อ่ะฮะ
ไปละดังละ
อ่ะฮะ เห็นนะมันจะช่วยเตือนให้คุณได้ตลอดเวลานะ
ก็ต้อง ก็คือต้องเตือนใช่ก็ต้องเตือนว่าแบบ ทำหลังให้ตรงทำตัวให้ตรงมากขึ้นนะเออ
อ่ะฮะ
เออ
ไม่ทำไมคุณหอบ
คือ ไอ้หลังไอ้หลังตอนนี้หลังไม่เท่าไหร่
ฮะ
พอเดินเริ่มเริ่มเหนื่อย <laughs> เฮ้ยแต่โอเคแต่โอเคนะคือเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันก็มีเตือนนะเพราะว่าอยู่ๆก็แอบพอพอหันหลังหันอะไรเงี้ยหน่อยมันก็สั่นเตือน
อ่ะฮะ อ่ะถ้าหันหลังนิดนึงหันหันข้างหันหันเอี้ยวตัวมาอย่างเงี้ยสั่นไหม
หันข้างจริงๆจริงๆมันก็ไม่หันเอ้ยไม่ใช่จริงๆมันก็ไม่สั่นเพราะว่าถ้าเรายังอยู่ใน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 
อ่ะฮะ ครับ
ท่อนบนเรายัง
ตรงอยู่อ่า
ตรงอยู่เราตั้งตัวร้อยเอ้ย ขนานกับพื้น
อ่าฮะ
อ่ะไม่ใช่ขอโทษ ถ้าเราตั้งตัวเนี่ยตั้งฉากกับพื้นเนี่ยมันก็ยังไม่น่าแต่ถ้าเราแบบ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยสั่น
สั่นเห็นไหมมันจะช่วยเตือนคุณเลยเห็นไหม
อ่าเนี่ยลองลองมาดูเลยลองมาดูเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะแต่ว่าแม่งสั่นเลยแต่ถ้าเรากลับท่าเดิมเนี่ยหายละ
อ่าฮะ
นี่คือ
มันจะฮะ
นี่คือท่าที่ถูกต้องแล้วก็ตัวตัวตรง
ตัวตรงใช่ไหม
เอออย่างเงี้ยเราเดินไปเราก็เออผมว่าผมว่าก็ดูดีขึ้นนะแน่
เฮ้
ถึงจะอ้วนแต่ก็ดูดี
แค่นี้สั่นไหม
<laughs> แน่ คุณนึกว่าตอนตอนแรกก็นึกว่าเท่ๆตอนหลังเอ๊ะทำไมเหลือเหมือนโรโบคอปเอ๊ะดูเป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์
อันนั้นคุณเก่งเกินไป
อ๋อ
จริงๆผ่อนคลายก็ได้
สบายสบายนะเนี่ยคือมันมันก็ไม่ได้
สบายสบายใช่
fix อะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าก้มไม่ได้เลยอ่ะดังดังดังอีกแล้วเอออย่างนี้
อ่าฮะ ได้ นะพอมันดังเสร็จปุ๊บคุณจะรู้คุณก็จะอึ๊บตัวขึ้นมาอ่ามันช่วยได้โอเคนะฮะ
อืม เออเออเออดีดีดีก็ถือว่าก็ถือว่าโอเค
เป็นไง ใช่ไหม
ก็รำคาญหน่อยแต่ว่าการรำคาญนั้นนะมันก็จะ ส่งผลให้บุคลิกบุคลิกภาพเราดีขึ้น
อือฮึ
เออ
ผมก็บอกแล้วช่วงแรกๆเนี่ยเวลาคุณใส่คุณอาจจะรู้สึกรำคาญนิดนึงแต่ถ้าคุณคุ้นชินนะ
เนี่ย คือพอพอก้มที่จะเดิน
อ่า
พอพื้นเอียงอะกู
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยโอเค
กูแย่เลย <laughs> เตือนเตือนเตือน
อ่า คราวนี้ผมอยากจะให้แบบเพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาใส่เนี่ยแล้วใส่วิ่งอ่ะใส่ได้ไหม อ่า
คุณ ลุกลุก
ทำท่าทำท่าทำท่าวิ่งไง
เพราะเอาเข้าจริงอะวิ่งวิ่งแบบนี้ผิด
เหรออ๋อเหรอ
ถ้าจะพูดเรื่องวิ่งเนี่ยวิ่งตรงผิด
นะ
มันต้องโน้มไปข้างหน้า
อ๋อเท่ากับว่าตัวนี้ไม่เหมาะที่จะใส่วิ่งใช่ไหมเพราะว่าเวลาวิ่งเขาบอกคุณบอกว่าท่าที่ถูกต้องก็คือมันจะต้อง
มันจะต้องโน้มไม่ใช่ไม่ใช่เอียงตัวอ่าเมื่อกี้ก้มไม่ได้นะ
เอี้ยวตัวอยู่ข้างหน้านิดนึง อ่าฮะ
จะต้องโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึง
อ่าถ้างั้นกลายเป็นว่าถ้าใส่ตัวนี้วิ่งเนี่ยแม่งสั่นตลอดเวลาถูกต้องไหม
มัน มันก็สำหรับการการตั้งตัวให้ตรงอ่ะแล้วก็เสริมสร้างบุคลิกภาพแล้วก็จะคอยเตือนเรา
ครับผม อ่าฮะ ครับ
แต่ว่าถ้าเราวิ่งเนี่ยมันก็ ผมถือว่ามันเป็นการใช้อุปกรณ์เนี่ยไม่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 เหมาะสม
อืม
ผิดกับความอ่าจุดประสงค์จริงๆของมัน
คือจริงๆเหมาะกับการที่แบบใส่แล้วก็ยืนเดิน
อืมยืนเดินอะไรเงี้ยให้เห็นว่าตอนเนี้ยเอ่อมาให้มันฟ้องว่าตอนเนี้ยร่างกายของเราหรือว่าหลังของเราโค้งงอนะก้มนะไม่ตรงนะแล้วมันก็จะไม่เท่
อือฮึ อือฮึ คุณไม่หมดลมตรงนี้นะ
<laughs> อืมไม่หมดไม่หมดยังไงโอเคอยู่ยังโอเคอยู่
เวลายืดมาปุ๊บมันเหมือนแบบทำให้คุณกั้นหายใจไว้เนี่ยมันเหมือนแบบ
ไม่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 
โอเค
แต่น่ารำคาญมากเลยเอะอะสะกิดเอะอะสะกิด
อ่ะ
เออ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 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ผลจริง
อ่ะฮะ
มันจะเตือนมันจะบอกเราว่าหลังเราไม่ตรง
อ่ะฮะ
เออ
เออเฮ้ยแต่คุณเท่หน่อยนะ
รู้แล้ว โอเคตามนั้นครับเดี๋ยวเรากลับไปดูที่สตูกัน
ออกเป็นม้าเลย อ่ะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอที่สตูไปนะครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่สตูนะครับแล้วตอนนี้คุณเบลคุณเป็นไรคุณ
ครับ คือผมอยากจะบอกนะตอนนี้บุคลิกภาพผมดีขึ้นมาก
เฮ้ยผมหน้าตาจริงจัง
เออสำหรับการ
บอกไปเลยบอกไปเลยบอกไปเลย
นั่งตัวตรงนี่ยืนก็ตรง
อือหือ อ่ะฮะ
เดินก็ยังตรงด้วย
นอนล่ะ
นอนก็ตรงแต่ว่านอนแม่งเตือน <laughs> คืองี้
ครับผม
หลังจากที่ไปใช้มาแล้วไอ้เหี้ยเอาออกก่อนได้ไหมเอาออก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 
ครับ โอเคเอามาก่อน
ผมบอกเลยหลังจากที่ได้ใช้งานจริงมาแล้วเนี่ยคือ
เป็นไงบ้าง
คือมันมันมันจะบอกเลยนะคือหลังงอนิดนึงหลังไม่ตรงเนี่ยมันเตือนเลยมันจะสั่นหนังตื้อตื้อตื้อสะเทือนหลังเลยแล้ว
อือหือ ข้อแรกก่อนอย่างแรกรำคาญไหม
โอ้โห รำคาญมากคือเอะอะก็ดังเอะอะก็ดังที่อะไรกันทำอะไรก็ไม่ได้หลังก็ต้องยืนตัวตรงเป๊ะเป็นไม้บรรทัดเลยคุณ
นะฮะ ครับผม อ่าฮะ
เออ
เนี่ยมันทำให้คุณรู้ว่าตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยคุณน่ะเวลาเดินหรือว่าคุณทำกิจกรรมอะไรเนี่ยหลังคุณน่ะมันยังค่อมอยู่
อื
เพราะว่ามันเตือนแรกๆเวลาที่ทุกคนใส่ทีแรกๆนะอาจจะรำคาญนิดนึงตอนที่ผมใส่แรกๆเนี่ยก็รำคาญนิดนึงแต่พอคุณเริ่มปรับได้อะ
ม อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ไอ้ความสั่นเนี้ยมันก็น้อยลงมันก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลง
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่คือคือผมอยากจะบอกนะสำหรับเนี่ยอ่าเขาอาจจะใช้มานานแล้วนะผมเพิ่งใช้มาเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ ครับผม ครับผม
สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะก็คือมันคอยบอก
อือฮึ อ่าฮะ
คอยเตือนคุณว่าเอ้ยตอนนี้หลังคุณไม่ตรง
อ่าฮะ
เออพอพอเสร็จถ้าคุณคือบางคุณจะรำคาญนะมันมันเรียกเหมือนสะกิดอะสะกิดอยู่นั่นน่ะเฮ้ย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 ก็ก็ถือว่าดีนะแต่ถามผมอะ
อือฮึ อ่ะ ครับ
มันดูไม่ยืดหยุ่น
ไม่ยืดหยุ่นครับผม
ไม่ยืดหยุ่นสักเท่าไหร่เพราะว่าบางครั้งบางคราวหรืออะไรเงี้ยที่เราแบบว่าก้มหรืออะไรเงี้ยมันมันก็จะไม่สามารถตรงได้ตลอดเพียงแต่ว่าแน่นอนล่ะมันมันมันด้วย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 ขนาดแล้วก็ด้วยของ
อือฮึ ครับผม
สัดส่วนหรืออะไรของมันนะนะฟังก์ชันของมันมันก็จะไม่ได้มีอะไรนะแต่สำหรับความความแค่นี้ของมันนะผมถือว่าคุณภาพเนี่ยค่อนข้างดี
อือฮึ
เออมันเตือนมันบอกคุณได้เลยคุณจะรู้ตัวว่าเอ้ยตอนนี้คุณไม่ตรง
อือฮึตัวนี้จริงๆเนี่ยผมลองใช้มาแล้วอาจจะต้องใส่มาพักหนึ่ง
อืม
ต้องพักหนึ่งประมาณแบบพยายามใส่บ่อยๆซึ่งจริงๆตรงนี้ผมก็ว่ามันก็จะมีข้อเสียแบบข้อตินิดนึงสำหรับผมนะก็คือว่ามันไม่สามารถใส่ไปข้างนอกได้
อืม อืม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  เอาจริงๆอะถ้าถามผมว่าใส่ได้นะ
นะ ใส่ได้แต่คือ
อ้าวคุณถอดเสื้อก่อนคุณใส่นี่แล้วเอาเสื้อทับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณก้มไปนิดนึงมันดังอืดอืดคุณว่าเวลาคนคนอื่นเขามองคุณมันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันคนนี้เล่นของเล่นอะไรหรือเปล่าไง
อืมเขาจะไม่ต้องสนใจพออ่ะถ้ามันสั่นมันเตือนแสดงว่าเฮ้ยบุคลิกภาพเราไม่ดีเดี๋ยวคนอื่นมองเราไม่ดีเว้ยเฮ้ยเราก็ยืนตรงเฮ้ย
อ่า แล้วสักพักหนึ่ง
เท่ทันที
เผลอลงปุ๊บมันก็ดังอืดอืดคนก็อาจจะมองคุณเฮ้ยคุณ
อ้าวนั่นน่ะนั่นแหละมันเป็นการที่จะดัดนิสัยให้คุณทำตัวให้มันดีให้มันเท่ไงเออ
อ่า อ่าโอเค ถ้าอย่างนั้นอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่คุณคุณเบลแนะนำนะครับว่าคือออกไปข้างนอกเนี่ยคุณอาจจะใส่เสื้อทับแล้วคือแบบอาจจะลองใช้ดูได้แต่จริงๆอยากให้มีแบบฟังก์ชันที่แบบมันมีแบบผูก ไวไฟ กับนาฬิกานะ
อืม
คือแบบอยากจะเปิดก็ได้สมมติเวลาคุณจะนอนเนี้ยคุณสามารถกดนาฬิกาโป๊ะเดียวปิดได้แล้วคุณก็เออนอนไปได้เลยเวลาจะ ไม่งั้นเวลาคุณจะนอนคุณต้องถอดออก
ถามผมนะ
ครับผม
ถอดเถอะ
ถอด
<laughs> ก็นอนทับให้เจ็บหลัง
ไม่บางทีคุณนั่งไง เวลาคุณนั่งเนี่ยคุณบุคลิกภาพเนี่ยคุณเวลาคุณกินข้าวคุณต้องตรงเงี้ยเวลาตักข้าวอ่ะคุณลองทำท่าตักข้าว
<laughs> อ๋อเหมือนทหารไงเรากินตักข้าวเสร็จปั๊บ
เออ รั้วของชาติรั้วของชาติ
อ่ากินตุ๊บอืมกินตุ๊บแต่พอเผลอก้มหยิบน้ำมาสาดทันที
เออเห็นไหม
<laughs> เออ
ตรงนี้มันอาจจะมีแบบข้อด้อยนิดนึงแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมถ้าสมมุติว่ามองในลักษณะการที่แบบการใช้งานอยู่ในบ้านเนี่ย
อืม
อ่ะฮะแล้วเราใส่ไว้เนี่ยประมาณสักวันหนึ่งเวลาเราเราแบบทำกิจกรรมอะไรในบ้านเนี่ยใส่ไว้ตัวนี้ผมบอกเลยว่าช่วยได้ช่วยได้ดีด้วย
ผมว่า อย่าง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 ที่บอกไว้เมื่อกี้นะฮะมันก็เป็นตัวช่วยในการส่งเสริมบุคลิกภาพที่ดีของเราอะผมถือว่าโอเคเลยทีเนี้ยผมว่าราคาไม่ได้เท่าไหร่หรอกแน่ที่สำคัญคือถามผมก็
ครับผม อื ม
อะไรเทคโนโลยีนิดนึงแล้วก็มีสายเชือกอะไรเงี้ย
อือหือให้ดูต้องดูอย่างนี้ดีกว่าคุณต้องดูที่ดีไซน์ผมว่าดีไซน์นี่ไม่ขี้เหร่นะดีไซน์ไม่ขี้เหร่นะไอเหมือนใส่ไปปุ๊บเนี่ยเหมือนกัปตันปะเดินแบบยืดอกตลอดกัปตันอเมริกาคุณนะ
เอาผมว่า เออกัปตันอเมริกาแต่แต่ว่าผมว่าเดาว่าเหมือนไอ้ไอ้ตรงเป็นหัวใจเทียมของไอรอนแมนอะแมนอะ
อ่าฮะ มันมีแสงด้วยนะมีแสงนะ
เอออะไรแบบนั้นแต่ก็ผมนะว่ามันคงไม่ได้แพงอะไรนักหนาผมว่าสองร้อยห้าสิบก็โอเคละเผลอๆอ่ะสองร้อยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ก็น่าจะเหมาะกับอะไรพวกนี้นะ
อือหือ อือหือ ราคาตัวนี้จริงๆคุณให้สองร้อย
ดูแล้วมันก็ไม่ไม่น่าจะถึงสองร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ผมได้มาในราคาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้น
อ่า อถ้าใคร
ราคาตัวเนี้ยเราจะเอาไปเล่นในกิจกรรมด้วยนะยังไงแล้วคนจำดีๆด้วยนะครับ
Okay.
พูดถึงราคา
ใช่
เอาพูดอีกสักทีได้ไหมล่ะราคามันเท่าไหร่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เออเอาสิ
ตอนนี้ผมสั่งซื้อเนี่ยอาอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงโปรซึ่งถ้าอยู่ในช่วงโปรของเขาเนี่ยอาจจะถูกกว่านี้นะ
กับโปรโมชั่นตามนี่เราสามารถซื้อได้ในช็อปปง Shopee ใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากได้นะแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับสำหรับ
ตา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 อู
เฮ้ยตกใจเลยนี่ใจหายแวบเลย
้ คืออันนั้นนะถ้าใครอยากได้ก็
อ่าฮะ
ก็อาจจะคลิกลิงก์แล้วก็สั่งซื้อเอาแต่
ครับผม
ซี ที ซี
กรอบ
อ่า CTC Krubb เนี่ยด้วยความที่เขาขี้แจก
นะฮะ
เขาก็จะเอาอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกทีขออีกขี้อะไรนะ
<laughs> ขี้แจก
โอ้โหเพี้ยนนิดนึงมันจะกลายเป็น
เป็นขี้แตกทันที
โอเคครับผม
คืออย่างนี้มันโอเคนะมันผ่านการใช้มาแล้วเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้มันเป็นการทดลองมากกว่าเออ
อ่าฮะ ใช่เป็นการทดลองมากกว่านะครับซึ่งตัวเนี้ยเราจะจัดกิจกรรมอยู่ที่ Facebook นะครับแล้วก็
อืม
Facebook เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่ได้รับของรางวัลเนี่ยเราก็จะส่งไปให้เลยนะไม่มีค่าส่งด้วยนะส่งฟรี
อืม อ๋อก็คือถ้าใครได้รางวัลแล้วชนะ
ใช่
ก็รอรับอยู่บ้านได้เลยไม่ต้องเสียเงินใดๆทั้งนั้น
ใช่รอ ซึ่งเราก็จะแจกเนี่ยทุกอาทิตย์นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางของ Facebook ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ผมและคุณเบลนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ